อิมินา สักการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินา สักการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานยาจามาทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานยาจามาตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานยาจามา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธพระองค์นั้นปะทมัมปิพุทธังสารนังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่หนึ่งปะทมัมปิธัมมังสารนังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่หนึ่งปะทมัมปิสังฆังสารนังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึง แม้ครั้งที่หนึ่งทุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สองทุติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สองทุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สองตติยามปีพุทธังสารนังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สามตติยามปีธัมมังสารนังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สามตติยามปีสังฆังสารนังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สามปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ ทินนาฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ลักขโมยกาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ประพฤติผิดสามีภรรยา มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่โกหกหลอกลวงสุราเมรยมัชฌปมาตฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ดื่มสุราของมึนเมาและยาเสพติด
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ บทที่ต้องศึกษาห้าเหล่านี้ สีเลนะสุขติงยันตี คนทั้งหลายจะถึงสุคติได้ก็เพราะศีล
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทาจะถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติได้ก็เพราะศีล
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันตีจะถึงความสงบร่มเย็นได้ก็เพราะศีลตัสมาสีลังวิโสทะเย เพราะฉะนั้นบุคคลควรชำระศีลให้หมดจด
สาธุปฏิปตังปฏิกหานังอาปุสมปฏิปตังปฏิกหานังอาปุสมปฏิปตังปฏิกหานังอาปุสามะ
สิริเทติมติเตโชชัยเสเทมเหเทมหาคุณาปริเมตาปุญ ทิการัสสะสัมพันตรายนิวารณสมาทัสสะภะคะวะโตอะระหะโต มาสัมพุทธัสสะทวาติงสมหาปุริสลักขณานุภา อาสิตยานุพยัญชนะนุภาเวนะอาทุตตรสตมังคลัง เวนะชาพันนรังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภา นาทัสสะปารมิตานุภาเวนะทัสสุปปารมิตานุภา นาทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญ เวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสัง นุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภา นะสัทธาวิริยสติสมาธิปัญญาภลานุภาเวนะยายธรรมานุภา นาจตุราสิติสหัสธรรม ขันธานุภาเวนะนวโลกุตตร มานุภาเวนะทัสังคิกมัคคานุภาเวนะอัตถสมาปัต เวนะชลเพญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภลญาณา เวนะสัมพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาทัสสุเปกขา เวนะสัมภปริตานุภาเวนะรัตนาตยสรณานุภา นามหากังสัมภโรคโสกุปัฏฐวทุกขโทมนัสสุปาม สาวินาศสันตุสัมพันตรายาปิวินาศสันตุสัม ปังอัมหากังสเมชันตุเทคายุตา อัมหากังโหตุสัตตสวัสสเชเวนะสมังคิโกโหตุสัม อากาสปะภะตะวันโพมิคังคามหาสมุทร พระขกาเทวตาสทางอัมเห อนุราคันตุอนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมโพชิตวาตถาคโต ปัทมังยังอเทเสสิธรรมจากังอนุตตรัง สัมมาเทวาปวัตเตนโตโลเกงอาปติวัติยัง ยาถาคาตาอุโพงอันตาปฏิปติจมัชชิมา จตุสวาริยสัจเจสุวิสุทธังญาณทัสสนัง เทสิตังธัมมราเชนะสัมมาสัมโพธิกิตนัง นาเมนเวสุตังสุตังธัมมจักกปวัตตนัง วายากรณาปาเทนะสังเคตันตัมพนามาเส เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสิยังวิหรติสิ มิกทายเยตัตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุ เตสิทเวเมภิกขเวอันตาปะภชิเตนานาเสวิตาภายโย ยังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโม โทชนิโกอนาริโยอนาถสันหิโตโยจายัง ตะกิลมัทานุโยโคทุโคอนาริโยอนาถสัน เอเตเตภิกขเวอุโพงอันเตงอนุปคัมมามาชิมาปฏิปทาตถา พุทธาจากขุกรณีญาณกรณีอุปสมายาอภิญญายสัมโพธายเน นายสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถา อภิสัมพุทธาจากขุกรณีญาณกรณีอุปสมายาอภิญญายสัม
โพธาย
เนพานายสังวัตติอายเมวะอริโยทัสังคิโกมาโคไสยทิ
ตัง
สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต
สัม
มังอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติ
สัม
มาสมาธิสัมมาญาณังสัมมาวิมุตติอายังโคสาภิกขเวมาชิมา
ปฏิปทา
ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณีญาณกรณีอุปสมายาอภิน
ยา
โพธายเนพานายสังวัตติทางโคปนาภิกขเวทุ อริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุก กาปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุ ยามเปชังนลปฏิตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทาน ทุกขังอิทังโคปนาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายัง หาโปโนภวิกานันทิราคสหคตาตตราตตราพินัน ไสยทิทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนาภิก ทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายาเสสวิราคนิโรโท โคปฏินิสสะโคโมติอนาลโยอิทังโคปนาภิก ทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทางอริยสัจจังอายเมวะอริโยทัสังคิโกมัคโคไส ทางสัมมาเทติสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัม
มันโตสัม
มังอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาญาณังสัมมาวิมุตติ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุ อนันโนสุเตสุธัมเมสุจาคุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัน อุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตัง ปณิทางทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุ
เออนันโน
สุเตสุธัมเมสุจาคุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา
สปาทิ
เวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทางทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม
ภิกขเว
อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญ อุทปาทิเวชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุ อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญ อุทปาทิเวชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตัง ปณิทางทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตาพันติเมภิก
เวปุเพ
อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญ อุทปาทิเวชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตัง ปณิทางทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะเหนันติเมภิก
เว
โปเพงอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญ
ญาอุทปาทิ
เวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจันติเมภิก
เว
โปเพงอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญ อุทปาทิเวชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตัง ปณิทางทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกาตาพันติเมภิก
เว
โปเพงอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญ
ญาอุทปาทิ
เวชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปณิทางทุกขานิโรโทอริยสัจสัจฉิกตันติเมภิกขเวโปเพงอนันโนสุเตสุธัม
เมสุ
จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิท
ญาอุทปา
ทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรธคามิเนปฏิปทา
อริยสัจ
จันติเมภิกขเวโปเพงอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง
อุทปาทิ
ปัญญาอุทปาทิเวชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทัง ขานิโรธคามิเนปฏิปทางอริยสัจจังภาเวตาพันติเมภิก
เว
โปเพงอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิ
ปัญญา
วิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามิเนปฏิปทา จังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพงอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง ปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวเกวันจะเม
ภิกขเวอิเม
สุจโตสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนสุวิสุท
ตังอโหสิ
เนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสบรัม สัสสมณพรหมณิยาปชายสเทวมนุสสายานุต สัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทธ ปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจ เอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธิอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมารเกสบรัม
เกสาส
มณพรหมณิยาปชายสเทวมนุสสายาอนุตตรังสัม สัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนเมทัสสนังอุทปาทิอกุม เมวิมุตติอายมันติมาชาตินาติธานิปุนาภโวติ อิธรรมโวจะภควางอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุ
ภะคะวะโต
ภาสิตังอภินันทุงอิมาสมินจะปนวยากรณาสมิงพันยมาเน
อายาสมะโต
กนดัญญาสวิรชังเวตมะลังธรรมจากคุงอุทปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัม ตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจะภควตาธรรมจากเกภูมิมา สัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิกทาเย ธรรมจากกังปวัตติตังอาปติวัตติยังสมเนนวาบรามเน เทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนะจิวากาสเมนติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุง ราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานัง วานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุส ตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุษ เวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุษ เวสุงตุสิตานังเทวานังสัทสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตินัง สัทธังสุตวาปรเนมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุษ เวสุงปรเนมิตวสวัตตินังเทวานังสัทสุตวังอปรเนมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอปรเนมิตวสวัตตินัง วานังสัทธังสุตวังอัตตนิมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอัตตนิมิตวสวัต นางเทวานังสัทธังสุตวังอนัตตนิมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุษ เวสุงอนัตตนิมิตวสวัตตินางเทวานังสัทสุตวาบรหมปาริสัชชารูปพรหมาสัทธมนุสสาเวสุงบรหมปาริสัช นางรูปพรหมานังสัทธังสุตวาบรหมปุโรหิตารูปพรหมาสัทธมนุษ พระมปุโรหิตานังรูปพรหมานังสัทธังสุตวามหาพรหมารูปพรหมาสัทธมนุษ เวสุงมหาพรหมานังรูปพรหมานังสัทธังสุตวาปริตาภารูปพรหมา ธรรมนุสสาเวสุงปริตาภานังรูปพรหมานังสัทสุตวังอัปปมานาภารูปพรหมาสัทธมนุสสาเวสุงอัปปมานาภานังรูปพรหมานังสัทธังสุตวังอาภัสสรารูปพรหมาสัท สเวสุงอาภัสสรานังรูปพรหมานังสัทธังสุตวาปริตสุภารูปพรหมาสัทธมนุษ ปริตสุภานังรูปพรหมานังสัทธังสุตวังอัปปมาณสุภารูปพรหมาสัทธมนุษย์เวสุงอัปปมาณสุภานังรูปพรหมานังสัตสุตวาสุภเกณหการูปพรหมาสัทธมนุษสาเวสุงสุภเกณหกานังรูปพรหม นางสัทธังสุตวาเวหะพลารูปพรหมาสัทธมนุสสาม ทรงเวหะพลานางรูปพรหมานังสัทธังสุตวาอวิหารูปพรหมา สัทธมนุสสาเวสุงอวิหานัง รูปพรหมานังสัทธังสุตวาอสัญญิสัตตารูปพรหมาสัทธมนุสสาเวสุงอสัญญิสัตตานังรูปพรหมานังสัทธังสุตวา อัตตปารูปพรหมาสัทธมนุสสาเวสุงอัตตปานัง รูปพรหมานังสัทธังสุตวาสุทัสสารูปพรหมาสัทธมนุสสาเวสุง สุทัสสานังรูปพรหมานังสัทธังสุตวาสุทัสสีรูปพรหมา สัทธมนุสสาเวสุงสุทัสสีนางรูปพรหมานังสัทธังสุตวาอกนิฏฐการูปพรหมาสัทธมนุสสาเวสุงอกนิฏฐกานังรูปพรหมานังสัทธังสุตวาอากาสานัญจายตนาอรูปพรหมา สัทธมนุสสาเวสุงอากาสานัญจายตนานังอรูปพรหมานัง สัทธังสุตวาวิญญาณัญจายตนาอรูปพรหมาสัทธมนุสสาเวสุง วิญญาณัญจายตนานังอรูปพรหมานังสัทธังสุตวา อากินจัญญายตนาอรูปพรหมาสัทธมนุสสาเวสุง อากินจัญญายตนานังอรูปพรหมานังสัทธังสุตวา เนวสัญญานาสัญญายตนาอรูปพรหมาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิกทาเยอนุต ธรรมจากกังปวัตติตังอาปติวัตติยังสัมมเนนวาพรหมเนนวาเทเว มาเรนวาบรัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสสมินติอิติหเตนะคะเนนะเตนะโมโหต ยาวะบรัมมโลกาสัททงอาโภคาจิอายัญจะทัสสหัตโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอาปมาโนจะโอลาโร โลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโค อุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนดันโยอัญญาสิวัตโพ ดันโยติติหิทางอายัสสมโตโกนดันยัสสะอัญญา ดันโยตเววนามัง อโหสิ ติ